สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook แมงเม่าสำราญด้วยนะครับ เช้านี้วันจันทร์นะครับสิบสองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็แปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่บรรยากาศของการลงทุน ในเช้านี้นะครับ ตลาดในต่างประเทศนะครับสรุปให้ฟังนิดหนึ่งนะครับในช่วงของ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะครับก็บวกกันทั้งสามตลาด ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับบวกไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดหุ้น NASDAQ นะฮะบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปก็บวกกันหมดนะครับ ดัคเยอรมันบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสบวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอิตาลีบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดเช้านี้นะครับ นะก็ในฝั่งของ ตลาดอย่าง ญี่ปุ่นนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะไม่ได้เปิดทำการนะครับ ตลาดเกาหลีใต้นะครับเปิดทำการมา บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะนั่นคือ บรรยากาศของตลาดในต่างประเทศส่วนบ้านเรานะครับ เซ็ต Index ก็ย่อพักตัวลงมาตรงกรอบ sideway นะครับแถว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ rebound นะครับปิดไป หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ เอ่อเป็นกรอบ sideway นะครับที่ เด้ง rebound ตลอดนะครับพอขึ้นไปตรงนี้นะครับแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะครับก็มีแรงขาย นะสลับกันมาเรื่อยๆนะครับนะฉะนั้นเนี่ยจนกว่าจะมีบรรยากาศของการเลือกตั้งนะครับ แน่นอนว่า เซ็ต Index ก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่า เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับในส่วนของ ตลาดหุ้นนะครับบ้านเรานะครับแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็ไม่ได้ อยู่ในทิศทางหรือว่าแนวโน้มขาลงแต่อย่างใดนะครับก็อยู่ในลักษณะ sideway ออกข้างนะครับสำหรับ ตลาดบ้านเราแต่ไงก็ตามนะครับ เ เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ volume การซื้อขายก็พอใช้ได้ครับ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็หุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็เป็นหุ้นที่ถูกขายหนักๆก่อนหน้านี้คือเดลต้านะครับบวกไปสามบาทนะครับ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าส่วนหุ้นที่เป็นกลุ่มธนาคารนะครับลงกันเพราะ overbought กันเกือบทุกตัวนะครับ K-Bank นะครับลงไปสามบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าสิบ บำรุงราษฎร์นี่ลงแรงนะครับกลุ่ม โรงพยาบาลนี่ลงหลายตัวนะครับบำรุงราษฎร์นี่ลงไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปเจ็ดบาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าสิบ บี ดี เอ็ม เอส ลงไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปห้าสิบสตางค์ครับปิดไป สิบแปดจุดเก้า นะครับแล้วก็ เค ที บี ครับลงไปยี่สิบห้าสตางค์ครับ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ไอ เอส ซี บี ลงไปบาทหนึ่งครับปิดไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะ บี บี แอล ลงไปบาทห้าสิบนะครับปิดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะฮะแล้วก็กลุ่มที่ฟื้นขึ้นมาก็เป็นกลุ่มน้ำมันโรงกลั่นนะครับปตท.สผ.นะบวกไปสามบาท หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสิบ แล้วก็ เอ โอ ที ครับบวกมายี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับนั่นคือภาพโดยรวม นะฉะนั้นเนี่ย นักทุนที่ ขายสุทธิในตลาดนะครับ ก็ยังเป็นนักทุนกลุ่มเดิมนะครับคือ มีซื้อสลับขายนะครับไม่ได้ขายชัดเจนนะครับนะกลุ่มนักทุนต่างชาตินะครับที่มีการขายสุทธิเข้ามานะครับนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนักทุนต่างชาติก็ขายสุทธิเข้ามานะครับอีก นะฮะเอ่อ เดี๋ยวนะฮะหกสิบแปดล้านบาทนะครับในขณะที่กองทุนก็ขายไปห้าร้อยห้าสิบสามล้านบัญชีหลักทรัพย์ก็ขายครับสองร้อยยี่สิบสามล้านเป็นนักทุนทั่วไปรายย่อยพวกเราเนี่ยแหละครับซื้อเข้ามา สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับนั่นคือภาพของตลาดนะฮะบ้านเราเดี๋ยวไปดูตลาด commodity นิดนึงครับเช้านี้นะครับ ตลาดน้ำมันดิบก็ยังคงเป็นตลาดที่มี แรงซื้อสลับขายนะครับอย่างต่อเนื่องไปดูที่ตลาดน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะฮะซึ่งล่าสุดก็ฟื้นตัวขึ้นมาอีกคำรบหนึ่งนะครับเช้านี้นะครับห้าสิบเก้าเหรียญสี่สิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล บวกขึ้นมาอีกเจ็ดสิบเซนต์นะครับ สังเกตว่าแท่งเทียนข้ามเส้นห้าสิบมาแล้วนะครับแต่ไงก็ตามก็มีเส้นร้อยวันนะครับแถวหกสิบเหรียญสิบสี่ นะฮะเส้นสองร้อยวันแถวหกสิบสองเหรียญหกสิบเจ็ดก็ยังคงเป็นแนวต้านในกรอบขาลงนะครับ ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนครับก็ฟื้นตัวขึ้นมา เช่นกันนะครับนะเบรนท์ที่ลอนดอนก็ฟื้นขึ้นมาเช้านี้นะครับ นะฮะ อยู่ที่หกสิบสามเหรียญนะครับ ติดลบไปประมาณสี่สิบห้าเซนต์แต่ว่านี่ครับเมื่อวันที่เก้านะครับมกราก็คือ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลาดน้ำมันดิบเบรนท์บวกขึ้นมาถึงสี่เหรียญโทษฮะ สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเหรียญห้าสิบเก้านะครับก็ถือว่าเป็นแรงบวกนะฮะที่ว่าสูงสุดในรอบหลายๆเดือนนะครับที่ผ่านมานะครับสำหรับตลาดน้ำมันดิบเบรนท์นะครับที่ลอนดอนนะครับอ่ะนี่คือภาพนะฮะโดยรวมเดี๋ยวไปดู ตัวของ Gold Future นิดหนึ่งนะครับ Gold Future นะครับก็อยู่ใน โครงสร้างนะครับของทิศทางขาขึ้น และก็กำลังทำจุดสูงสุดใหม่เพิ่งนักลงทุนเห็นนะฮะเช้านี้นะครับวันที่สิบสองมกรานะครับ Gold Future กำลังทดสอบจุดสูงสุดใหม่ล่าสุดนะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ สี่พันหกร้อยเก้า เหรียญต่อออนครับนี่ฮะเนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะครับทองคำกำลังทำจุดสูงสุดใหม่บวกไปแล้วเก้าสิบเอ็ดเหรียญหกสิบเซนต์นะครับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ นะฮะนี่คือทองคำในตลาดโลกนะแล้วก็ตัวของค่าเงินบาทนะครับ นะฮะไปดูค่าเงินบาทนิดนึงนะครับ ค่าเงินบาทยังอยู่ในกรอบทิศทางนะครับขาลงนะครับลงทุนครับก็คือทิศทางแข็งค่านะครับล่าสุดก็ ยี่ ติดลบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสามสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับโดยบริเวณที่เป็นแนวรับเดิมนะฮะก็จะอยู่ นะครับบริเวณที่เป็นกรอบขาลงนะฮะสามสิบเอ็ดบาทแปดสตางค์นะครับต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับนะแล้วก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า ค่าเงินบาทก็มีโอกาสนะฮะที่จะลงไป ทดสอบบริเวณสามสิบเอ็ดบาทแปดสตางค์เสร็จก็หลุดบริเวณสามสิบเอ็ดบาทลงมาแตะสามสิบบาทได้แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นจุดแข็งค่าสูงสุดตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับตอนนั้นเนี่ยนะฮะค่าเงินบาทหลุดสามสิบบาทเลยนะครับยี่สิบเก้าบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ นะเป็นจุดแข็งค่าสูงสุดในช่วงโควิดก็เรียกได้ว่าจบรอบในกราฟเดือนนะครับ oversold ในกราฟเดือนนะตรงนี้นะครับ overbought ในกราฟเดือนนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ oversold ในกราฟเดือนหนึ่ง cycle นะครับใช้เวลาหกปีเลยนะครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับที่จะขึ้นถึงจุดสูงสุดนะฮะสองพันยี่สิบนะครับนะฮะสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสามนะฮะสองพันยี่สิบหกนะครับนะหนึ่งรอบนะฮะก็ จากขึ้นสุดลงสุดนะครับก็ใช้เวลาประมาณหกปีนะครับนี่คือภาพเงินบาทนะฮะของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับไป <coughs> ดูภาพเซตนิดหนึ่งนะครับซึ่ง SET Index ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะฮะณปัจจุบัน แต่ไงก็ตามมันมีการเขาเรียกว่า หุ้นนะครับหลายกลุ่มนะฮะผมจะพาไปดูสองกลุ่มนะฮะที่ อยู่ในจุด oversold ในกราฟเดือนนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมจะให้ดูแต่หุ้น ที่มันเป็นขาขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อยนะเช่นพวกธนาคารนะครับ ที่เรียกว่าเป็นตัวค้ำตลาดทีเดียวนะครับแต่วันนี้ผมจะพาไปดูตัวที่ underperform ตลาดมากนะครับนะถ้าพูดถึงว่าช่วงนี้นะฮะหุ้นกลุ่มที่มันทำจุดสูงสุดใหม่ก็พักตัวสลับนะฮะแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อยแต่มันก็จะมีหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ อยู่ในจุด oversold ในกราฟเดือนนะครับซึ่งผมนำมาสองกลุ่มให้พวกเราเห็นนะครับว่ากลุ่มนี้นะครับถือว่าอยู่ในจุดอยู่ในโซนที่ค่อนข้างต่ำนะครับในรอบหลายๆปีนะครับ อ่ะผมจะพาไปดู sector แรกนะครับก็คือกลุ่มค้าปลีกนะครับเพื่อนทุนนะฮะเริ่มจากตัวของใหญ่สุดในกลุ่มนะครับก็คือตัวของ ซี พี โอ นะครับ นะผมให้ดูกราฟ day ก่อนนะครับว่ากราฟ day เป็น sideway นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าดูภาพใหญ่นะฮะในช่วงของกราฟเดือน เราจะเห็นว่าตัวของ ซี พี โอ เนี่ยนะฮะอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงจุด oversold ในกราฟเดือนมากนะครับ นะพวกเราจะเห็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันนะครับบริเวณนี้ประมาณ สี่สิบสี่ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ นะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแท่งเทียนของเดือนนี้นะครับเดือนมกราคม แท่งเทียนอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมัน ราคาที่จะ oversold ในกราฟเดือนของ ซี พี โอ นะครับสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ซึ่ง จุดนี้นะฮะเป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้เมื่อปี สองพันสิบหก ทีเดียวนะครับฉะนั้นก็ย้อนหลังกลับไปเนี่ยร่วมๆเก้าปีเลยนะครับ เป็นการทำจุดสูงสุดใหม่ เป็นการทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบหลายปีเห็นไหมฮะ นะรอบๆเกือบเก้าปีนะครับเพิ่งถูกเกือบสิบปีเลยเห็นไหมฮะฉะนั้นน่าสนใจนะครับว่าการยืนได้ยืนไม่ได้ตรงนี้มีความสำคัญสำหรับผมมากเลยครับเพราะว่า ถ้า <coughs> หุ้นค้าปลีกตัวนี้ ไม่สามารถยืนข้ามเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันไปได้ ภาพระยะยาวเนี่ยนะก็จะกลายเป็นขาลงในภาพระยะยาวเลยนะครับ หุ้นค้าปลีกตัวนี้ต้องจับตาดูให้ดีนะครับว่าในเดือนนี้มันจะสามารถกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันได้หรือไม่นะครับตัวเลขก็เป็นสี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์โดยประมาณนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันนะครับตามดูนะครับ ตัวที่สองนะครับคือ กลุ่มค้าปลีกตัวหนึ่งคือ บี เจ ซี นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปให้ดูทีละตัวเบอร์รี่ยุคเกอร์นี่นะครับเรื่องทุนครับ แต่หุ้นตัวนี้นะครับอยู่ในจุดเรียกว่าต่ำสุดในรอบหลายๆปีเช่นกันนะครับสำหรับ บี เจ ซี ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของโควิดเนี่ย ก็ลงไปทำจุดต่ำสุดแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบ ก็แถวๆสักประมาณ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์แต่ณปัจจุบันนะครับ บี เจ ซี ทำจุดต่ำสุดใหม่ไปอีกนะครับซึ่งจุดต่ำสุดนี้ของ บี เจ ซี เนี่ยต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับเพิ่งทุน เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นเรียกว่า สิบห้า ปีเลยย้อนหลังเลยนะครับ เบอร์รี่ยุคเกอร์นะครับทำจุดต่ำสุดใหม่ซึ่งล่าสุดนะครับ สิบสี่บาทสิบสตางค์เพิ่มทุนดูกราฟนะครับนี่เป็นขาลงในภาพกราฟเดือนเลยนะครับ แน่นอนครับมันจะเห็นราคานี้หรือเปล่าผมไม่รู้หรอก ต่ำกว่าสิบบาทนี่เห็นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้สิบสี่บาทแล้วนะครับ เบอร์รี่ยุคเกอร์เนี่ยเคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุด overbought ในกราฟเดือนเลยนะราคาแปดสิบสี่บาท นะฮะยี่สิบห้าสตางค์นะครับเมื่อปีสองพันสิบสาม นะฮะแล้วก็นี่ครับ oversold ในกราฟเดือนมา สองสาม รอบ นะแล้วก็ยังยังต่ำมากนะครับราคาแถวๆนี้เรียกว่า ค่อนข้างต่ำทีเดียวสำหรับเบอร์รี่ชูเกอร์ <coughs> ขอไปนะฮะ <coughs> ฉะนั้นเนี่ย นักทุนก็ติดตามนะครับ ไปให้ดีว่ามันจะหลุดสิบบาทหรือเปล่า นะซึ่งอาจจะเห็นราคาต่ำสุดในรอบหลายปีก็คือย้อนหลังกลับไปถึงปีสองพันสิบเลยนะฮะเนี่ยราคานี้คือปีสองพันสิบนะสองพันสิบเอ็ดนะครับราคาเนี่ยเนี่ยแถวๆสิบสี่บาทลงมาเนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่าต่ำมากนะในรอบหลายๆปีนะครับ อ่ะถัดไปไปดูตัวของ Lotus นะฮะ ซี พี Extra นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะฮะเราจะเห็นว่ากราฟทางเทคนิคมันไม่ได้หลอกนะครับมันชัดเจนมากนะครับว่า ตัวของ ซี พี Extra เนี่ยนะฮะทำจุดต่ำสุดใหม่ไปอีกแล้วนะครับเดือนนี้นะฮะทำจุดต่ำสุดใหม่ไป สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์นะครับ สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์สำหรับเดือนมกราคมแล้วก็ราคานี้เห็นไหมฮะย้อนหลังกลับไปถึงปีนี้ครับสองพันสิบสองเลยนะครับ ย้อนหลังกลับไปถึงสิบสามปีกว่าๆนะสิบสี่ปีเลยเห็นไหมครับ นะฮะมันอยู่ใต้เส้นสองร้อยมันเนี่ยก็เหมือนกับกราฟทางเทคนิคทั่วไปนะครับ มันสามารถทำจุดต่ำสุดไปได้เรื่อยๆนะฉะนั้นเนี่ยพวกเราต้องตามดูให้ดีเพราะว่า ลักษณะกราฟทางเทคนิคแบบนี้เนี่ยการที่มันจะฟื้นตัวนะฮะไปที่ overbought ในกราฟเดือนแบบนี้นะครับนะหรือแบบนี้นะครับมันใช้เวลานานนะครับ หนึ่งถึงสาม ปี นะฮะหนึ่งวงรอบเนี่ยหนึ่ง หนึ่งถึงสาม ปีจนถึงหกปีได้นะครับคือจาก oversold ไป overbought เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาประมาณสามปีจาก overbought มา oversold เนี่ยก็ใช้เวลาอีกสามปีหนึ่ง cycle หนึ่งรอบใหญ่นะครับก็ติดตกไปนั้นหกปีโดยประมาณได้เห็นไหมฮะเนี่ยครับนะแล้วถามว่าเป็นบริษัทที่ดีไหมนะครับพวกเราก็ไปศึกษาเรื่องของพื้นฐานเอานะครับ อ่ะ สามตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวไปดูตัวเล็กๆบ้างนะครับนะเช่น Home Pro นะเป็นกลุ่มค้าปลีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ Home Pro เนี่ยกราฟเดือน oversold เนี่ยนะครับเกิดขึ้นไปแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับราคาห้าบาทแปดสิบเพื่อนทุนเสร็จแล้วก็มีเด้ง rebound นิดหน่อยราคาห้าบาทแปดสิบเนี่ยต้องย้อนหลังกลับไปถึงปีสองพันสิบห้า นะครับก็คือประมาณ อันนี้ก็ยี่สิบหกใช่ไหมสิบเอ็ดปีย้อนหลังนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นะกราฟแต่ละตัวนี่เรียกว่าโอ้ยเลยฮะเรียกว่าใครที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่ราคาสูงๆเนี่ยนะก็เรียกว่าห่อเหี่ยวคลายใจกันทั้งสิ้น นะหุ้นค้าปลีกการบริโภคเป็นไงฮะ นะมันแสดงออกถึงการบริโภคภายในประเทศซึ่งถดถอย ซึ่งไม่ผ่านจุด peak มาแล้ว การบริโภคภายในประเทศเนี่ยคนก็ไม่อยากจับจ่าย นะฮะเพราะว่ารายได้มันน้อยรายได้ไม่เข้าเป้า นะฉะนั้นการซื้อของจับจ่ายแรงต่างก็ลดลง นะกำไรต่างๆของบริษัทพวกนี้ก็ลดลง นะแต่กราฟทางเทคนิคมันก็ไม่หลอกพื้นฐาน มันก็ตามพื้นฐานไปจนทันนั่นแหละนะครับ นะฮะถึงจุดต่ำสุดหรือเปล่าเราไม่รู้ครับแต่ว่าห้าบาทแปดสิบถือว่าย้อนหลังกลับไปถึงสิบเอ็ดปีให้หลังนะครับแต่นี่คือ Home Pro นะฮะ Global นะครับอ่ะไปดู นะฮะเนี่ยกลุ่มนี้เป็นค้าปลีกในแถบภูธรนะครับสยาม Global นี้เราเห็นว่าในกราฟเดือนของ Global เนี่ยก็ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบของกราฟเดือน Oversold เช่นกันนะครับแต่ทางเทคนิคเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับลงไปทำจุดต่ำสุดในกราฟเดือน Oversold นะครับนะสี่บาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ซึ่งย้อนหลังกลับไปนะครับราคานี้ก็ต้องนู่นแหละครับปี สองพันสิบห้า สิบเอ็ด ปีให้หลังนะครับนะก็กลับมาสู่กราฟเดือน Oversold เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะในนี่ช่วงโควิดนะครับราคาช่วงโควิดเนี่ยต่ำสุดเลยก็หกบาทห้าสิบห้า ทำจุดสูงสุดนะฮะ overbought ในกราฟเดือน ยี่สิบเอ็ด บาทเลยฮะแล้วก็นี่ครับกลับมาที่เดิมนะครับสี่บาทเจ็ดสิบแปดสตางค์นะครับราคานี้ก็เป็นจุด oversold ในกราฟเดือนตอนโควิด ต่ำกว่าโควิดด้วยนะครับซึ่งเป็นราคาซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า นี่นะฮะต่ำมากนะครับนี่ฮะ หรือนะครับ ตัวของดูโฮมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูค้าปลีกกับเดี๋ยวจะเป็นพาไปดูโรงพยาบาลนะครับนี่ฮะดูโฮมเนี่ยทำจุดต่ำสุดในกราฟเดือน oversold ไปแล้วนะครับราคาก็คือสองบาทห้าสิบสตางค์ สองบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยตั้งแต่เข้าตลาดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบ เห็นไหมฮะนี่ครับต่ำมากนะครับนี่ฮะ จากสองบาทห้าสิบนะฮะขึ้นไปทำ overbought ในกราฟเดือนเนี่ยครับเนี่ยจุดสูงสุดของเขาเนี่ยในโซนนี้คือยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ ก็เหลือแค่นี้ครับ ลงมาสองบาทห้าสิบใครจะไปทราบครับใครจะไปรู้ครับจากยี่สิบสองบาทจุดสูงสุดณปีสองพันยี่สิบเอ็ดจะเหลือแค่สองบาทห้าสิบสตางค์เบื้องต้น นะฮะนี่คือดูโฮมฉะนั้นเนี่ยใครที่ ซื้อหุ้นนะครับผิดจุดแล้วติดหุ้นเนี่ยก็จะรู้นะครับว่านี่คือ cycle ของเขาเลย นะฮะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับ สองบาทห้าสิบจะใช่จุด ต่ำสุดหรือไม่เนี่ยผมไม่รู้เพียงแต่ว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดในตอนโควิดแล้วนะครับ นะอาจจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะฮะที่มันราคามันถูกกว่าตอนโควิดอีกก็ได้นะฮะเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าแต่ว่า กราฟทางเทคนิคมันไม่ได้หลอกเรามันไม่ได้หลอกตาเราเราเห็นนะครับเราชัดเจน ในเรื่องของเทคนิคว่าจุดนี้คือจุด oversold ในกราฟเดือนไปแล้วสำหรับตัวของดูโฮมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มโรงพยาบาลครับผมให้ดูสี่ตัวใหญ่ๆตัวแรกคือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ก็ไป ทำจุด overbought ในกราฟเดือนมาแล้วนะครับนี่ฮะราคานั้นก็ประมาณ สามสิบสอง บาท และในล่าสุดนะครับลงมาบริเวณสิบต่ำกว่า ยี่สิบ บาทนะครับราคาล่าสุด สิบแปดบาทเก้าสิบ ซึ่งราคาตรงนี้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันนะครับ เนี่ยหลายคนก็โอ้โหถอดใจว่ามันจะหลุดเส้นสองร้อยมันตรง สิบเก้าบาทสิบ หรือเปล่านี่เราไม่รู้หรอกแต่ถ้าลงมาตรงนี้ครับคือจุดต่ำสุดในตอนโควิดแล้วนะครับ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์เป็นแนวรับใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน และเป็นหุ้นที่มี all time high ด้วยนะครับ ไปทำ high สูงสุดเนี่ยสามสิบสอง บาทนี่แหละครับ <laughs> ก่อนที่มันจะมีการปรับฐาน นะฮะลงมาประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยนี่คือช่วงปรับฐานนะครับในกราฟเดือนเลยนะสำหรับ บี ดี เอส นะครับ ตัวต่อมาก็คือ บี เอช นะฮะบำรุงราษฎร์นี่แหละครับที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ลงหนักๆเราจะเห็นกราฟทางเทคนิคว่ามันอยู่ในจุด oversold ในกราฟเดือนมาแล้วนะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวมาแล้ว รอบนี้นะครับตัวของบำรุงราษฎร์เนี่ยลงมาทำจุด oversold ในกราฟเดือนที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็คือเส้นสองร้อยมันเหมือนกับ บี ดี เอส เป๊ะเลยนะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวแล้วย่อคืนเห็นไหมฮะ นั้นกราฟทางเทคนิคของ บี ดี เอส กับ บี เอช เนี่ยอยู่ในกลุ่มของโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นลักษณะโครงสร้างคล้ายกันเลยนะครับแนวรับอยู่หนึ่งร้อยสามสิบถ้าเอาเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันก็หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะครับเป็นแนวรับนะครับนี่คือกราฟเดือน oversold แล้วนะครับสำหรับ บี เอช นะครับ บี ซี เอช นะฮะตัวนี้นะครับตัวเลขอย่างที่ผม สอนพวกเราจำนะครับตัวเลขง่ายๆก็คือใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันเนี่ยราคาต่ำสิบเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในโซนแนวรับตรงนี้จะเป็นช่วงโควิดนะครับราคาตอนนั้นก็เก้าบาทแปดสิบณตอนนี้นะครับ บี ซี เอช ลงมาที่จุดเดิมตอนโควิดนะครับเก้าบาทแปดสิบสตางค์เห็นไหมฮะแล้ว อาร์ เอส ไอ ตรงนี้จริงๆก็ oversold ที่เก้าบาทแปดสิบลงมาก็ชัดเจนนะครับว่ามัน oversold ในกราฟเดือนใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยมันเหมือนกับหุ้นโรงพยาบาลขนาดใหญ่สองตัวที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้ นะครับนี่ฮะ นะอ่ะอีกอีกตัวหนึ่งไหมครับอ่ะ ซี เอส จี ก็ได้ นะจุฬารัตน์นี่นะครับนี่ฮะ นะก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาล กราฟทางเทคนิคเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะทางเทคนิคนี่คืออยู่ในโซนที่ oversold ในกราฟเดือนหมดแล้วหลายตัวนะครับเป็นภาพแบบนี้ นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ก็คือราคาบาทสี่สิบหกสตางค์นะ อาร์ เอส ไอ ในกราฟเดือนก็ oversold ไปแล้วที่บาทสี่สิบหกสตางค์เคยขึ้นไปถึง overbought ในกราฟเดือนนะครับหลังโควิดนะครับราคาตอนนั้นคือสี่บาทสี่สิบหกก็เรียกง่ายๆลงมาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะลงต่ำนะ อาจจะถึงต่ำบาทหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่บาทสี่สิบหกแนวรับนะครับสำหรับ ซี เอส จี นะหลายตัวนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะ เอ่อ พี อาร์ เก้า นะฮะ นะโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยเป็นไงนะครับทางเทคนิคนี่ก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันบ้างบางตัวนะฮะบางตัวนะครับแต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มตัวของ โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีโครงสร้างคล้ายกันหมด ยกเว้นตัวนี้ครับ นะตัวนี้เนี่ยนะฮะอยู่ตรงเส้นค่าเฉลี่ยนะครับห้าสิบมันเท่านั้นเองฮะเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับที่เคยลงมาตอนตอนตอนโควิดนะครับนะตอนโควิดนี่ลงมาจุดต่ำสุดปี สองพันยี่สิบ นะฮะจะอยู่ราคาแถวๆนี้ครับ นะราคาประมาณหกบาท ยี่สิบสตางค์นะฮะหลังโควิดนี่ก็ฟื้นตัวขึ้นไป overbought นะฮะครั้งที่หนึ่งนะฮะ overbought ครั้งที่สองจุดสูงสุดก็ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะพระรามเก้านี่ลงมาตรงแนวรับตรงเส้นห้าสิบมันนะครับนะ สิบแปดจุดหก ตรงนี้เลยครับเพื่อนทุนนี่ฮะ นะฉะนั้นถ้าเทียบกับกลุ่มทางเทคนิคนะครับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ผมได้ไล่เรียงมาให้เราได้เห็นเนี่ยนะเทียบกับตัวเนี้ยนะฮะเราเห็นว่ามันลงน้อยกว่าเห็นไหมฮะ นะอันนี้ผมให้ดูเทียบกราฟนะครับเพราะว่านักทุนหลายท่านนี่ไม่เข้าใจเทคนิคว่าจุดซื้ออยู่ที่ไหนเนี่ยเขาถามกัน นะถามถามอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราถาม ถาม ดูหุ้นจังหวะการซื้อการขายถ้าถามแค่แนวรับแนวต้านเนี่ยมันไม่จบหรอกครับ เราจะมาถามแต่แล้วแนวรับเท่าไหร่แนวต้านเท่าไหร่เนี่ยถามจนชินปากแต่ว่าเราไม่เคยไปดูภาพรวมว่าหุ้นแต่ละตัวมันอยู่มันอยู่ cycle ไหนมันอยู่ตรงโซนไหนตัวไหนที่เหมาะกับการซื้อตัวไหนที่เหมาะกับการซื้อแล้วก็ได้เปรียบทาง ทางราคาต้นทุน เข้าใจไหมฮะฉะนั้นเนี่ยหลักการลงทุนเนี่ยง่ายมากนะสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ นะตัวขนาดใหญ่ Market Cap ใหญ่ๆแล้วอยู่ที่ Oversold ในกราฟเดือนนี้ถือว่าเหมาะที่สุดนะ ทางเทคนิคเนี่ย plus กับพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยให้เราพิจารณานะฮะให้ถี่ถ้วนนะครับนะผมให้ดูสองกลุ่มนะฮะคือค้าปลีกนะแล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาลว่ามันไม่ได้ขึ้นตามเซ็ตนะฮะไอ้สองกลุ่มนี้ลงสวนเซ็ตนะครับนะภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น underperform underperform กลุ่ม นะถ้าเป็นภาพแบบนี้เมื่อไหร่นี่ก็ชัดเจนว่า cycle ของเขาเนี่ยมันหมดไป ในขณะที่ cycle ของกลุ่มอื่นที่ขึ้นมาแทนก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ว่า outperform ตลาดนะหรือ perform ตลาด นะถ้า perform ตลาดเนี่ยนะกราฟทางเทคนิคของกลุ่มนั้นจะเป็น sideway ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับกลุ่มที่เป็นปตทนี่ก็ sideway ปตทสผนี่ก็ sideway นะฮะแต่ท็อปนี่ไม่ใช่ sideway ท็อปเป็นขาขึ้นนะครับมันจะมีบางกลุ่มบางตัวที่อาจจะแปลกไปบ้างอย่างเหมือนกับหุ้นโรงพยาบาลเมื่อกี้เราเห็นว่าบางตัวมันก็ลงมาพักตัวในกราฟเดือนแต่บางตัวลงมาปรับฐานลึกถึงกราฟเดือน oversold ก็มีนะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนง่ายมากนะครับง่ายมากคือเราเลือกตัวที่เป็นไง นะถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวเราจะรู้ นะว่าควรจะซื้อ จุดไหนมีความเหมาะสม จุดไหนที่ว่า discount นะครับเพราะว่าถือหุ้นระยะยาวต้องซื้อหุ้นที่ discount แม้ว่าจะว่าซื้อหุ้นถือซื้อหุ้นถือระยะยาวไปซื้อหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะซึ่งไม่รู้ว่า เราไป รับข้อมูลยังไงมานะคือการการเข้าใจในการลงทุนผมว่ามันไม่ยากเพียงแต่ว่าให้ปรับ mindset นิดนึงจะได้ลงทุนได้อย่างปลอดภัยนะครับ เซ็ต Index แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับแนวต้านก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะถ้าเป็นแนวต้านที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยยะหน่อยทางฟีโบก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะต้องดู ช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงก่อนเลือกตั้ง เดี๋ยวก็เดือนกุมภาแล้วนะครับก็เลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จก็จะเห็นภาพของทีมบริหารนะครับว่าใครจะเป็นรัฐบาล นะฮะนะถ้าเป็นกลุ่มเดิมนะฮะถ้าเป็นชุดเดิมนะครับก็คงจะ มีผลกระทบ ต้องไปดูความมั่นคงแข็งแรงอีกนะฮะคือหลายๆอย่างก็ต้องคือพูดก่อนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งนะครับพวกเราก็ต้องไปดูหลังเลือกตั้งแต่ว่าความคาดหวังของตลาดความคาดหวังของนักลงทุนก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นความคาดหวังในเชิงในเชิงจิตวิทยา ก็คาดว่าคนนู้นจะเป็นคนนี้จะเป็นพรรคนั้นจะเป็นก็แล้วแต่นะฮะจึงมีผลต่อราคาหุ้นไหมมันก็เป็นแค่จิตวิทยาแต่ความจริงแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินด้วยพื้นฐานนะครับฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานของ หุ้นแต่ละตัวเนี่ยให้เราศึกษาให้ดีแล้วก็จังหวะการลงทุนเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะแต่สำคัญที่สุดนะแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่ดีแต่ลงทุนผิดจังหวะคุณก็ขาดทุนนะขาดทุนเยอะด้วยนะครับผมบอกได้เลยฉะนั้นเนี่ยเลือกจังหวะการลงทุนให้ถูกต้องแล้วจะไม่พลาดนะครับในการลงทุนระยะยาวๆเนี่ยผมถือว่าไม่ยากเลยในการดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเจอกันอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีครับ